สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมานิดหน่อยครับผมราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมส่วนช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับผมอ่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้อ่าก็มีพระบ้านเนี่ยมานิดหน่อยจริงๆนะพี่นะอันได้มาหน่อยเดียวครับผมได้มาเมื่อเช้าเยอะลงไปหมดแล้วครับผมนี่ส่วนช่วงเย็นได้มาแค่นี้ครับผมได้มาประมาณนี้ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับอ่าเผื่อมีอะไรถูกใจนะพี่นะอ่าเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผม นี่นี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเกษมครับผมนี่รายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ นี่ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมอ่าหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมอ่าสององค์สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผมสำหรับช่วงเย็นครับผมมีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะพี่นะนี่ ครับผม จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผมนี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมแบบลงยานะพี่นะเนี่ย เป็นลงยาครับผมเหรียญนี้นี่ จะเป็นรายการที่สองครับผม ครับรายการที่สองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่สามครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่สามครับผมองค์นี้ นี่ครับ รายการที่สามครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผม รายการที่สี่ครับผม รายการนี้ นี่ครับ รายการที่สี่ครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้า อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อโสธรครับผม ลงยาครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาครับผม รายการที่ห้าครับผม เหรียญนี้ ครับ รายการที่ห้าครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หกครับผม นี่เด็กต้องแกะนะพี่นะ ไม่เห็นเลย นี่น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ หรือเปล่า นี่เป็นรายการที่หกครับผม อืม ถ้าเขาใส่อะไรด้านในมาอีกก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับผมนี่เป็นรายการที่หกนะพี่นะองค์นี้ เดี๋ยวผมใส่กลับคืนให้ก่อน อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ กระจกอันนี้หลุดแล้วนะ นี่ นี่เป็นรายการที่หกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่ เป็นรายการที่เจ็ด ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม นี่ได้มาอีกองค์นึงนี่ยี่สิบห้าศตวรรษครับผม นี่รายการที่แปดครับผม เขาเรียกสมเด็จยี่สิบห้าศตวรรษหรือเปล่าพี่แบบนี้ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะครับผมองค์นี้ ครับอันนี้รายการที่แปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอันนี้เป็นพระหางหมากอ่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับผมนี่ กรอบแบบว่าคลาสสิกเลยนะพี่นะเก่าๆแบบคลาสสิกเลยครับผมนี่ นี่เป็นรายการที่เก้าครับผม นี่ นี่กรอบเก่าๆคลาสสิกเลยนะพี่นะแต่ด้านหลังนี่เหมือนจะบุไป นะครับผม นี่เป็นรายการที่เก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู รายการที่สิบครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นะครับ นี่ด้านในขยับได้นะพี่นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกันนะพี่นะ ว่า สมเด็จนี่ ส่องดูไม่ค่อยดูนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะช้าหน่อย รอสักครู่นะครับผม นะครับข้างในมันเป็นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย ก็ใส่ไว้แบบนี้นะ นะครับผม นี่ครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้ ผมใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะ มาดู จะใส่ได้ไหมเนี่ยอ่าได้แล้ว นี่รายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสอง นี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อทบครับผมนี่รายการที่สิบสองครับผมองค์นี้ นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระกิ่งอ่าจักรพรรดิ หลวงปู่หมุนครับผมนี่ รายการที่สิบสามครับผมรายการนี้ นี่ครับผมกิ่งจักรพรรดิครับผม ปูหมุนครับผมนี่ ครับ กิ่งดังนะพี่นะในรายการที่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สิบสี่ อันนี้ก็เป็นกิ่ง กิ่งหลวงปู่หมุนเหมือนกันนะพี่นะแต่คนละรุ่นกันนะพี่นะในรายการที่สิบสี่ ครับรายการที่สิบสี่ครับผมอ่ากิ่งดังนะครับผมนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นชินราช น่าจะเป็นชินราชอินโดจีนหรือเปล่ารายการที่สิบห้าครับผมเนี่ย นะครับ ต้องแกะนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดอยากรู้ว่ามีโค้ดหรือไม่มี แป๊บหนึ่งนะพี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับนี่ไม่มีโค้ดนะพี่นะนี่ นี่เป็นรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับผมรายการที่สิบห้าครับผมตรงนี้ ครับรายการที่สิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบหกครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดครับผม ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่สิบหกครับผม ครับหมายเลขสิบหกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านกัดไม้ขีดอันนี้เป็นองค์เล็กนะพี่นะองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่เป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผม เป็นเนื้อว่าน กัดไม้ขีดครับผมเนี่ย นี่ครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย เนี่ยเขาแกะพระพุทธนะพี่นะเนี่ย เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ย ผมได้มาแบบนี้นะพี่นะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นงาหรือเปล่าหรือเป็นกระดูกนะพี่นะอันเนี้ย เนี่ย เป็นแกะพระพุทธนะครับผมอ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวลองแกะออกมาดูแล้วกัน นี่ครับนี่ ใส่ไว้แบบนี้นะพี่นะเนี่ย จะเป็นหมายเลขสิบแปดนะพี่นะ นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่รู้ว่าเป็นงานหรือว่าเป็นอะไรนะพี่นะเนี่ย นี่ นี่ แต่ไม่ได้แกะเลเซอร์นะพี่นะแบบเนี้ย น่าจะเป็นมือแกะนะครับผมเนี่ย เป็นแบบว่าช่างใช้เครื่องมือแกะนะพี่นะเนี่ยแล้วก็ใส่แบบว่า ใส่กรอบเข้าทรงมันไว้แบบนี้นะพี่นะเดี๋ยว ออกได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ อ่า อ่าออกได้อ่ะ นี่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะนี่ผมก็ไม่รู้นะพี่นะนี่ นี่ นี่ ผมได้มาเดิมๆบ้านๆแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข สิบแปดครับผมนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขสิบแปดเดี๋ยวผมใส่กรอบให้เหมือนเดิมนะพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าอันนี้น่าจะเป็นขุดสะหรือขุดเผือกหรือเปล่าพี่ ให้มาเป็นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย หมายเลขสิบเก้าครับผมองค์นี้ นี่ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือกดด้วยนะพี่นะนี่ ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายหมายเลขที่ยี่สิบครับผม อันนี้เป็นเหรียญอาครูบาชื่นครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบนะพี่นะ ครับผมเป็นเหรียญครูบาชื่นครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ